สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เป็น มื้อวันพระเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแรม15ค่ำเดือน4ค่ะพี่น้องสิมาพามาขอโชคขอลาภยันอัคระล้านนาแม่เป๋อแล้วก็อัคระล้านนาราหูนะคะพี่น้องเนาะ บูชามาโดนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่งบูชามาใหม่แล้วก็สิขอเป็นครั้งแรกนะคะพี่น้องเด้อ กำย่านค่ะเพิ่นแถมมาก็เลยสิขอสามตัวตรงๆจากบุญบารมีแม่เปิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้สิมาขอสามตัวตรงๆให้แฟนคลับให้ FC นะคะพี่น้องเด้อ ขอให้พรที่ขอสำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขสีทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่เป็นคาถาค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้ รอลุ้นตัวเลขนำกันนะคะพี่น้องเด้อขอให้ เพื่อนๆ FC ที่เห็นคลิปนี้ ได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้พ้นวิกฤต ไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ รอลุ้น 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 ถ้าพี่น้องอยากขอพรก็อันนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล แล้วก็กล่าวลูกขอบูชาด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา จากนี้ไปลูกจะยึดมั่นศรัทธาทุกขณะจิต และขอให้ท่านช่วยลูกพ้นจากวิบากกรรมความจนด้วยเถิด นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คาถาบูชาค่ะพี่น้องค่ะ บ่หลายค่ะ ขอให้พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบุญบารมีของท่านให้เพิ่นสร้างปาฏิหาริย์ให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้พ้นวิบากกรรม ขอให้ได้สามตัวตรงๆ เด้อ งวดนี้เด้อ คุณแม่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาสิมาขอโชคขอลาภ ขอบุญบารมีของยันต์อักขระล้านนาแม่เปอค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สร้างปาฏิหาริย์ให้ตั้งแต่จอง ไปสั่งจองมา แต่ว่ายังบ่ได้รับแม่เปอนะคะ แค่โอนเงินไปสั่งจองซื่อๆ ก็ถูกเลข 400 ค่ะพี่น้องค่ะ ได้รับมาแล้วก็เลยสิมาขอเป็นครั้งแรก ตอนไอ้บูชาแผ่นแรกมา แผ่นแรกมานี่ค่ะ ถูกรางวัลที่ 5 สามใบค่ะ ตัวเลขอยู่ทางหลังหรือทางหน้า เดี๋ยวขอหมุนแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อ โอ้ ตัวเลขสิอยู่ทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขอยู่ฝั่งนี้ ลุ้นนำกันนะพี่น้องค่ะ ขอสามตัวตรงๆ เด้อเจ้าค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ให้เอฟซีที่เห็นคลิปนี้ได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ตัวเลขตัวแรกเริ่มสิเห็นหางแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ตัวที่สองคือคล้ายๆเลข 8 นะคะพี่น้องคะ ห้า ห้าอะไรเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายเลขนี้เลข 7 ค่ะพี่น้องค่ะ 587 785 ผู้ใดเห็นตัวใดก็บอกกันได้เด้อค่ะ คอมเมนต์บอกได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ 785 587 หรือสิเป็น 7501 บ่ 501 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็น 81 บ่ 581 587 แต่มันมีขีดอยู่กลางๆ เนาะพี่น้องเนาะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ พี่น้องค่ะ